หลับตาแล้วเปลือกตาปิดไม่สนิทเป็นคนจิตใจโหดร้าย ใช่ไหม ตามหลักโหงวเฮ้งดวงตามีชื่อเรียกอีกอย่างว่า อวัยวะตรวจสอบ ทำหน้าที่สังเกตและกรองข้อมูลข่าวสาร ดังนั้นในเวลาตื่นนอน ดวงตาควรเป็นประกายสดใส ตาต้องไม่เปลอสลึมสลือ นะครับ ส่วนตอนหลับเปลือกตาก็ต้องปิดสนิทนะครับเพื่อปิดการรับรู้และป้องกันสิ่งรบกวน จะทำให้พักผ่อนได้เต็มที่นะครับในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็ยืนยันเรื่องนี้เช่นกัน หากลูกตาเคลื่อนไหวในขณะที่หลับอยู่แสดงว่านอนหลับไม่ลึก ส่วนคนที่เปลือกตาปิดไม่สนิทแสดงว่า ระบบการทำงานของม้ามอ่อนแอ นะฮะ คุณแบบนี้มักมีนิสัยค่อนข้างมุทะลุวู่วาม และโกรธง่ายนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้ตำราโหงวเฮ้งจึงกล่าวว่า ตาปิดไม่สนิทผัวเมียทำร้ายกัน อันที่จริงแล้วคำว่าทำร้ายหมายถึงนิสัยต่างกัน จึงสื่อสารกันไม่เข้าใจ ทำให้เกิดความขัดแย้งกัน นะฮะและทะเลาะกัน ดังนั้นแทนที่จะนำข้อเสีย มากำหนดชีวิตตัวเอง สู้เลือกมองในแง่ดีแล้วใช้เป็นเครื่องเตือนสติ จะดีกว่านะครับ กดติดตามผมอาลีบาบา จะสอนคุณถึงวิธีการสัมภาษณ์โดยใช้หลักโหงวเฮ้งมองหน้าเข้าถึงใจคัดคนใช้คน คบคนให้ ดีกว่าเดิม นะครับ